คนเราทั้งหลาย เวลาเป็นสุข ก็มักจะประมาท ลืม ว่าทุกข์มันรอเราอยู่เด้ พอเวลาเราทุกข์ ก็ประมาทอีก ลืมว่าสุขนี่มันก็รอเราอยู่เหมือนกันนะ เพราะถ้าเราไม่ดิ้นรนไม่ค้นคว้า เดินไปหามัน มันก็ไม่มาหาเราเด้ เพราะว่าการเกิดนี่โอ้มันทุกข์ดี การเกิดทุกข์ข่าวมีทุกข์ลำไป ที่สำคัญเราต้องกลัวมันเด้ กลัวที่สุดก็คือการเกิด และที่ไม่ควรกลัวมันเลยก็คือความตาย สิ่งที่ไม่ควรกลัวก็คือความตาย กลัวที่สุดก็คือการเกิดเด้อ จำไว้ เกิดใหม่นี่มันไม่ได้ยากปานใดเด้ ที่น่ากลัวนี่ก็คือ ลงนรกได้ง่ายๆนะนะ เพราะว่าการตาย สิ่งที่หนีไม่พ้นก็คือความตาย ถ้าไม่อยากตายก็ต้องไม่เกิดล่ะ เท่านั้นตัว ไม่อยากตายก็ต้องบ่เกิดตัว วัฏสงสารมันกว้างมันใหญ่เด้ มันยาวนำ จักรวาล มันก็ยังว่าสัมวัตะอยู่เว้ย ขนาดจักรวาลมีแต่ดนแล้วเด้ แต่ว่าวัฏสารวัฏสงสารมันอยู่แคบๆหนึ่งเด้ ความจริง แต่มันเป็นวงกลม วัฏสงสารอยู่กับเจ้าของเด้ เจ้าของมักการเกิดก็ได้เกิดล่ะ เฮาใส่ชีวิตของเฮาอยู่กับความเจ็บปวดอยู่กับความทุกข์ ความเจ็บปวดชีวิตนี่มันน้อยนิดเดียวเด้ ถ้าเฮาเทียบกับความทุกข์ในวัฏสงสารโอ้โหเป็นตาย้านวุ่นวายแท้ๆเด้ พระพุทธเจ้านี่อุบัติขึ้นมาในโลกนี้ เหมือนกันกับประกาศเป็นเลิกเป็นทาสได้เด้พระพุทธเจ้า เพราะว่าการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าประกาศเลิก ประกาศเลิกเป็นความเป็นทาสของกิเลส ทุกวันนี้เฮาเป็นทาสของกามคุณ แต่เฮายังบ่เห็นธาตุเด้ คืออาจารย์บอกเมื่อเช้านี่ ยังบ่เห็นธรรมธาตุ เพราะอิสระนี่ บ่แม่นเงินเด้ อิสระ โอ้ หลุดพ้นแล้วว่าซั่น เบิดล่ะ เบิดหนี้เบิดสิน บ่แม่นอิสระภาพเด้ อิสระภาพที่แท้จริงก็คืออิสระภาพจากกิเลส ทุกวันนี้เราทุกข์ก็เพราะว่าเราเห็น ตามโลก มันก็เลยทุกข์ จึงจมอยู่ในกองทุกข์นะ เพราะเห็นต่างจากโลก ตามพระพุทธเจ้าจึงออกจากทุกข์ ของพระพุทธเจ้านี่เพิ่นเห็นต่างจากโลกทั้งเบิดเด้พระพุทธเจ้าตรงกันข้ามกับโลกนะ คือบ่สอนให้เฮารักโลกนะ มันก็เลยประเสริฐ ถ้าเราเห็นต่างจากโลกนั้น มันจะเป็นสิ่งที่ประเสริฐ เพราะว่าเรามีกายมีจิตเด้ ที่ฝึกให้ประเสริฐได้ตามพระพุทธเจ้า เฮามีกายเด้มีขาอยู่ยังนั่งได้อยู่เด้ คนเฮาเกิดมาฝันได้ทุกอย่างเด้แต่บ่มีผู้ใดที่สามารถฝันคือพระพุทธเจ้าเด้ฝันแบบประเสริฐนะฝันที่ยิ่งใหญ่ ทุกคนสามารถฝันได้ทุกอย่างแต่ไม่สามารถที่จะฝันแบบพระพุทธเจ้าได้ แต่วันใดวันหนึ่งที่เราปฏิบัติจนเห็นกรรมและผลของกรรม เห็นอดีตชาตินะนะ เฮาสิเริ่มฝันเปลี่ยนไปแต่ว่าบ่แม่นฝันแบบพระพุทธเจ้าเด้ ความฝันที่เปลี่ยนไปเพราะว่าเห็นกรรมและผลของกรรมมีความอยากไม่เกิดในความฝันฝันเห็นเทวดาฝันเห็นพรหม ฝันเห็นสีขาว ไม่เห็นสีดำอีกต่อไปแล้ว ไม่ฝันเป็นอกุศลเหมือนเดิมแล้ว ความฝันก็เปรียบเสมือนกับความฝันเป็นสิ่งที่สมมุติ แต่เราจะฝันว่าเราตกนรกมันก็มีได้เลยแต่เราว่าเราฝันไปสวรรค์ไปพระนิพพานฝันก็บ่ได้ คือที่ว่านั่นแหละความเจ็บปวดของชีวิตนี่มันน้อยนิดนะเทียบกับวัฏสงสารมันคนละอย่างเลยนะ ถ้าเฮารู้ว่าชีวิตของเฮามันเป็นของปลอม เฮาก็สิบ่อยากได้เฮาก็สิบ่อยากเป็น เซาอยากได้เลยนะบางคนคิดแล้วนะ โอ้ยบ่อยากได้อิหยังแล้วข้าน้อยบ่อยากได้อิหยังแล้วสินะคิดเด้ ถ้าเราคิดได้ว่าในชีวิตนี้ในโลกใบนี้มันไม่มีเทวดานะไม่มีมารไม่มีพรหมคนเขาเหล่าสัตว์มันบ่มี มันมีแต่รูปกับนามแล้วก็เหตุกับผลนี่คือความจริง เกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลาเป็นรูปกับนามแล้วก็เหตุกับผลนี่ มันบ่มีพลังอหย่างเดในโลกนี้ที่มีอานุภาพเท่ากับ อีหยัง ที่มีอานุภาพ ดับ อนันตจักรวาลได้ อิหยังล่ะสิดับอนันตจักรวาลได้อิหยังสิดับสังสารวัฏได้ มีแต่มรรคกับจิต เขาเอิ้นว่ามรรคจิต จิตเป็นใหญ่จิตเป็นประธานเด้มโนบุพังขมาธัมมามโนเสฏฐามโนมยาเด้ บ่มีอิหยังที่สิใหญ่กว่าจิตเลยเด้บัดนี้ บ่มีผู้ใดอยู่กับทุกข์แล้วก็เก่งจักคนดอก แต่ออกจากทุกข์นะถึงไม่ทุกข์เขาเอิ้นว่าประเสริฐสุด เฮาสิกล้ายอมแลกทั้งชีวิตอยู่บ่กับความสุขที่บ่ยั่งยืน แต่เฮานี่บ่ยอมปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ที่ยั่งยืน อันนี้มันเป็นเรื่องที่แปลกของคนคือกันเด้ เฮานี่เรายอมแลกชีวิตทั้งชีวิตได้ให้ฮอดกายให้ฮอดใจบ่ได้ทุ่มเทบางสิ่งบางอย่าง เพราะความสุขแค่ชั่วคราวเด้ มันบ่ได้ยั่งยืนปานใดเด้ แต่บ่ค่อยยอมปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์เด้บัดนี้ มันก็เลยบ่เข้าใจทุกข์จักเทื่อ ดิ้นรนเด้บัดนี้ บ่ฮู้ว่าความเจ็บคือหยัง มันเป็นจังซั่นเด้ พอสุขแล้วก็ลืมทุกข์ พอทุกข์แล้วก็ลืมสุขเด้บัดนี้ อันนี้แหละเป็นสิ่งที่สำคัญ สิ่งที่เราจะต้องไปเรียนรู้มัน เวลาเราแก่แล้วไม่เข็ดเด้ เจ็บแล้วก็ไม่จำเด้คนนี้ แสดงว่ายังไม่เกิดปัญญา ถ้าใครรู้จักเจ็บ รู้จักเข็ด รู้จักจำ สิมีปัญญา เพราะฉะนั้นเราอยากมีปัญญา เราต้องรู้จักเข็ดเด้ บ่แม่นว่าเข็ดแล้ว เข็ดแล้ว ให้อภัย เพราะว่า อภัยอย่าไปให้เด้ทางโลก อย่าไปให้อภัยเด้ ให้อภัยแก่ตัวเอง เริ่มต้นใหม่ เริ่มมานั่งหายใจ บำเพ็ญภาวนา เจริญจิตภาวนา เพราะว่าสติและปัญญาไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนเด้ นั่งหลับตาเอา ไม่แน่แล้วเราลืมตาขึ้นมา เราอาจจะมีคุณค่ามากกว่าคนเรียนจบสูงๆ เอาเงินหมื่นล้านไปแลกความรู้มา แต่ความสามารถของเรามันเหนือบุคคลเหล่านั้นเด้ ถ้าเราลืมตาขึ้นมาในบางครั้ง สิ่งที่มันเห็นมันทำให้เราไม่อยากเกิดอีกก็ได้ มันจะเป็นแบบนั้น นี่คือสัจจะและความจริงที่เราจะต้องมาทำ แม้แต่เรานั่งสมาธิก็ยังมีความทุกข์เด้ ไม่ใช่มานั่งเอาความสุขเด้ นั่งสมาธินั่งเอาความทุกข์ นั่งเรียนรู้หาประสบการณ์กับมันนี่ สมาธิมันไม่ดีทุกวันหรอก ถ้าไม่มีการรายงาน เราต้องบอกให้ครูบาอาจารย์ฟังเด้อ เป็นแบบซี่มันถือบ่อาจารย์ หายใจเข้าแล้วมันคือเป็นจังซี่ ลมมันคือเบาแท้ พอเบาแล้วมันบ่เห็น บางเทื่อนั่งลงแล้วมันคือบ่เห็นลมเนาะ ลมจักอยู่ไสบ่ฮู้ว่ากำหนดแบบใด ลมมันสิถูกกระทบแบบใด ผัสสะคืออีหยัง หายใจแล้วมันคือแสบหูดังแท้ นั่งไปนั่งมามันคือปวดหัวแท้ว่าซั่น นี่คือเราจะได้เรียนรู้ตัวนี้คือการแก้ไขเด้ เอาสิ่งที่เราจะต้องแก้ไขมาเป็นอาวุธ นี่คือนักปฏิบัติเด้ ลองเบิ่ง